ในร่างกายของมนุษย์เรามีน้ำถึงกี่เปอร์เซ็นต์คะรู้ไหม 70-80% คำลบๆที่คุณเสพเข้ามาไม่ว่าคุณจะฟังสื่อลบๆตลอดเวลาอ่านข่าวลบๆตลอดเวลาหรือรวมไปถึงพูดคำลบๆตลอดเวลาต่อให้คุณด่าคนอื่นแต่คนแรกที่ได้ยินคือใคร นั่นแหละค่ะ สิ่งเหล่านั้นมันจะลงไปเป็นสารเคมีลงไปในทุกอนูเซลล์ในร่างกายและเปลี่ยนน้ำในร่างกายคุณให้เป็นน้ำกรดค่ะ ฉะนั้นคนที่โกรธคนอื่นเนลสันแมนเดลาเขาถึงบอกว่าเหมือนคนที่กินยาพิษแล้วหวังว่าคนที่เราโกรธมันจะตาย แต่ตกลงใครตายคะ ใช่ค่ะเราคือคนวางยาพิษให้ชีวิตตัวเองทันทีที่เราพูดคำที่มันเป็น negative คำลบๆแย่จังว่ะซวยจังว่ะเฮ้ยแย่จิตมันจะได้ยินตลอดแล้วมันลง สมมติวันนี้คุณเจอปัญหาน่ะ คุณเจอปัญหาแทนที่คุณจะบอกโอ๊ยมีปัญหาอีกแล้ว อีกคนนึงเจอเรื่องเดียวกันเลยเขาบอกเฮ้ยมีเรื่องท้าทายอีกแล้วเว้ย มีเรื่องมาให้เราแบบฉลาดขึ้นอีกแล้วเว้ย มีเกมมาให้เราเล่นอีกแล้วเว้ย inner เปลี่ยนไหม คำพูดเปลี่ยน inner คนเลยนะคะ